ชมรมนักข่าวจังหวัดสุโขทัยนะคะ ได้เดินทางเข้าพื้นที่ของอบตนครเดิดนะคะ ซึ่งพบกับท่านนายกอัครเดชบางสันเทียนะคะ ซึ่งเป็นนายกอบตนครเดิดนะคะ ในพื้นที่อำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัยค่ะค่ะ วันนี้ขออนุญาตท่านนายกนะคะสัมภาษณ์เกี่ยวกับพื้นที่นะคะกับภัยแล้งค่ะวาตภัยในเรื่องพายุฤดูร้อนค่ะท่านนายกคะ
ครับ สวัสดีครับ เรียกผมนายกแขกแล้วกันนะครับ ง่ายๆครับสำหรับวาตภัยที่ผ่านมานะครับตำบลนครเดิดเราได้รับผลกระทบนะครับ ได้เสียหายไปทั้งหมด 26 หลังคาเรือนนะครับ เสียหายเกือบทั้งหลัง 3 หลังคาเรือนนะครับ เสียหายเป็นบางส่วนนะครับ อีก 23 นะครับ ก็ได้รับผลกระทบนะครับ ก็ได้ลงพื้นที่นะครับ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ ในเขตตำบลนครเดิดด้วยความเร่งด่วนนะครับ แล้วก็ฉับไวนะครับ เราเป็นห่วงพี่น้องประชาชนในตำบลนะครับ ทุกหลังคาเรือนครับ ก็ได้ให้ความช่วยเหลือนะครับ ไม่เกิน 2 วันนะครับ ก็ได้ส่งมอบสังกะสีแล้วก็ไม้บางส่วนนะครับ ส่วนบางหลังนะครับเป็นผู้สูงอายุนะครับ ทางเราก็ได้ส่งกองช่างนะครับ แล้วรถกระเช้าขึ้นไปมุงสังกะสีให้นะครับ หลายหลังคาเรือนอยู่นะครับ ก็เป็นห่วงนะครับ พี่น้องประชาชนทุกหลังคาเรือนนะครับ ในตำบลนครเดิดครับ
ค่ะ แล้วกิจกรรมของทางอบตนะคะ ที่มีนโยบายอะไรบ้างคะในพื้นที่ค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็เกิดภาวะภัยแล้งนะครับ ในตำบลนครเดิดนะครับ ก็ได้มีนโยบายนะครับเสนอไปที่กรมนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการเจาะบ่อบาดาลนะครับ พร้อมแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อเติมน้ำลงแหล่งน้ำสาธารณะนะครับ ทั้ง 6 แหล่งน้ำของตำบลนครเดิดนะครับ ก็ได้เสนอโครงการไปแล้วนะครับ ก็พยายามจะหาเงินข้างนอกมาร่วมพัฒนาตำบลนะครับ เพราะว่าเงินขององค์กรก็ค่อนข้างจะมีเงินพัฒนาที่น้อยนะครับ ต่อปีนะครับ ก็ต้องหางบประมาณทางส่วนกลางมาช่วยนะครับ
ค่ะ แล้วนโยบายหลักนะคะ ในระยะยาวนะคะ ท่านนายกจะทำอะไรบ้างคะ
ทีนี้นะครับเรานอกจากโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ที่เราจะบริหารราชการนะครับ เราก็จะดูแลผู้สูงอายุนะครับ ดูแลคนชรานะครับ แล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการนะครับ โดยตอนนี้ก็ได้ทำโครงการซื้อรถ ambulance นะครับ เพื่อจะช่วยเหลือผู้ป่วยที่ติดเตียงนะครับ แล้วก็อุบัติเหตุต่างๆ ในเขตตำบลนะครับ ก็จะกลับมาดูแลคนด้วยนะครับ เพราะตำบลนครเดิดมีผู้สูงอายุถึง 1,300 กว่าคนตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าเกิน 20%ไปแล้วนะครับ ก็น่าเป็นห่วงครับเกี่ยวกับบุคลากรในตำบลนะครับ เราก็จะมีสวัสดิการให้กับผู้สูงอายุเยอะขึ้นนะครับ
ค่ะแล้วในส่วนของประเพณีวัฒนธรรมอะคะท่านนายกคะในพื้นที่
ส่วนประเพณีและวัฒนธรรมของตำบลนครเดิดนะครับ ก็ มีหลวงพ่อศรีจันทร์นะครับ วัดปัจจันตคารามวสีนะครับ หรือวัดหนองแหนนะครับ เป็นพระพุทธรูป โบราณนะครับศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวตำบลนครเดิดแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ได้ให้การเคารพนับถือนะครับ ตอนนี้นะครับกระผมก็ได้เสนอโครงการไปที่จังหวัดนะครับ เป็นโครงการ กราบนมัสการหลวงพ่อศรีจันทร์นะครับ เป็นประเพณีนะครับ ประจำตำบลนครเดิดนะครับ แล้วก็จะมี งานนมัสการหลวงพ่อศรีจันทร์นะครับ เป็นประจำทุกปี จะเริ่มทุกวันที่ 30 31 1 มกราคมนะครับของทุกปีนะครับ เราจะจัด งาน 3 วัน 3 คืนนะครับของ วัดหนองแหนครับ
ค่ะแล้วอื่นๆเรื่องอื่นในพื้นที่ นครเดิดนะคะท่านนายกคะมี
ตอนนี้นะครับก็เกี่ยวกับ ภัยแล้งนะครับ เราได้เสนอโครงการไปที่กรมทรัพยากรน้ำภาค 9นะครับพิษณุโลกนะครับ เราก็ได้โครงการมาทั้งหมดตอนนี้ 39 ล้านนะครับ ก็ดำเนินการก่อสร้างนะครับ เกี่ยวกับการระบบการกระจายน้ำให้กับเกษตรกรในพื้นที่นะครับที่ ขาดแคลนน้ำใช้เป็นระบบท่อนะครับ สามารถเปิดโรงนาของตัวเองได้เลยนะครับ ก็คือ มีหน้าที่ดูแลอยู่ประมาณ 400-500 ไร่นะครับ ที่อ่างหนองยาง ตอนนี้ก็ดำเนินการแล้วเสร็จแล้วนะครับ ส่งมอบแล้วนะครับ แล้วก็ เฟสหนึ่งก็ที่อ่างบึงสวยนะครับ ก็ 20 กว่าล้าน นะครับ เกี่ยวกับระบบการกระจายน้ำทางการเกษตรนะครับ ให้กับ พี่น้องประชาชนที่ทำเกษตรนะครับ
ค่ะ
แล้วอีกโครงการนะครับก็ได้เสนอไปเกี่ยวกับการเติมน้ำลงอ่างนะครับ พร้อมแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เราเป็นนครเดิดโมเดลครั้งแรกนะครับ ได้งบประมาณจาก สำนักนายกนะครับ เจาะบ่อบาดาลนะครับ พร้อมแผงโซลาร์เซลล์เติมน้ำลงอ่างเก็บน้ำหนองปิงนะครับ ที่หมู่8นะครับก็ได้ผลนะครับก็คือจากที่อ่างเก็บน้ำนะครับ ถึงหน้าแล้งปุ๊บแห้งขอด ตอนนี้น้ำไม่เคยแห้งนะครับ เกษตรกรพื้นที่ใกล้เคียงก็สามารถใช้น้ำ ได้อย่าง สมบูรณ์นะครับ การทำเกษตร ตอนนี้ก็เลยเสนอโครงการไปที่สำนักนายกนะครับ เพื่อเจาะบ่อบาดาลพร้อมแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด 9 บ่อครับ ตอนนี้คาดว่านะครับ อาจจะได้นะครับช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ ถ้าได้โครงการนี้นะครับ ก็จะช่วยพี่น้อง ประชาชนนะครับ เกษตรกรในตำบลนครเดิดได้ถึง นะครับ 2-3 พันคนนะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะชมรมนักข่าวจังหวัดสุโขทัยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านนายกอัครเดชบางสันเทียนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนครเดิดอำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัยค่ะท่านนายกขอบพระคุณค่ะ
ครับ